หนังหรือเกมเกี่ยวกับซอมบี้ล้างโลกเนี่ยมันก็เจ๋งอยู่แล้วครับ แต่ก็อย่างที่เราเคยคุยกันไปแล้วว่าพอผ่านไปนานๆเนี่ยคนดูก็เริ่มจะเบื่อซอมบี้แบบเดิมๆที่เดินโซซัดโซเซร้องครวญครางพลางค่อยๆลากเท้าไปข้างหน้าเพื่อไล่ล่าเหยื่อโดยไม่รู้จักเปลี่ยนกลยุทธ์ซะบ้าง มันก็แอบน่าเบื่อนั่นแหละ พวกนักเขียนบทก็เลยต้องให้พลังพิเศษกับพวกซอมบี้ พลังพวกนี้ก็อาจจะเป็นแค่ความแข็งแกร่งความอึดและความเร็วที่เพิ่มขึ้น ไปจนถึงพลังที่เจ๋งกว่านั้นครับเช่นการโจมตีระยะไกลซึ่งมักจะมาในรูปของพิษหรือว่าน้ำกรด ไม่ก็ความสามารถในการกระโดดได้ไกลมากๆหรือการเกาะกำแพงหรือเพดาน บางตัวก็อาจจะมีเขี้ยวแล้วก็กรงเล็บงอกออกมาสำหรับการโจมตีระยะประชิดที่ร้ายกาจขึ้น ไอ้พวกนี้เราก็จะเห็นได้ในซีรีส์เกม Left 4 Dead ครับ และซอมบี้ในบางเรื่องเนี่ยยังถึงกับฟื้นฟูส่วนที่ถูกทำลายได้ในไม่กี่วินาทีอย่างพวก Regenerator หรือ Regenerador จากเกม Resident Evil ภาค 4 แต่บางครั้งพลังที่เขาให้กับพวกซอมบี้เนี่ยก็อาจจะเป็นพลังที่เรียบง่ายครับอย่างความฉลาด ซอมบี้ฉลาดเนี่ยจะมีความสามารถในการแก้ปัญหาเพิ่มขึ้นเปิดประตูได้ครับใช้เครื่องมือได้ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาวุธระยะประชิด บางตัวยังรู้จักเป็นผู้นำฝูงซอมบี้ไปโจมตีเมืองของผู้รอดชีวิต อย่างในหนัง Land of the Dead เมื่อปี 2005 และล่าสุดนี้เราก็ได้เห็นอะไรแบบนี้อีกครั้งครับใน Army of the Dead หนังซอมบี้ปี 2021 ที่กำกับโดย Zack Snyder ซึ่งผสมผสานระหว่างหนังปล้นเข้ากับหนังซอมบี้ล้างโลกได้อย่างไม่เหมือนใคร และในเรื่องนี้ครับไอ้ซอมบี้ฉลาดเนี่ยมันก็ฉลาดแบบบ้าบอยิ่งกว่าใน Land of the Dead ซะอีก ในเรื่องนี้ซอมบี้ตัวแรกที่เป็นต้นกำเนิดของความบรรลัยเนี่ยถูกนำออกมาจาก Area 51 โดยขบวนรถทหารที่จะต้องนำมันไปยังสถานที่ใหม่ แต่ถ้าให้สรุปพล็อตเรื่องนี้เป็นหนึ่งประโยคก็คงต้องบอกว่าโบ๊บเดียวเสียวทั้งเวกัสครับ เพราะว่าคู่รักข้าวใหม่ปลามันคู่หนึ่งเนี่ยดันมาจูจีกันตอนขับรถบนทางหลวงและก็พุ่งชนรถขบวนทหารนี้อย่างจัง ทำให้ซอมบี้ตัวนั้นซึ่งต่อมาจะถูกเรียกว่าซุสหลุดออกไปจากตู้คอนเทนเนอร์ ซุสได้สังหารทหารที่คุ้มกันขบวนรถทั้งหมดและมุ่งหน้าเข้าสู่ลาสเวกัสที่อยู่ใกล้ๆ แล้วความบันเทิงก็บังเกิดครับขณะที่เชื้อซอมบี้แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วจนกระทั่งทั้งเมืองต้องถูกกักกันเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อกระจายไปสู่โลกภายนอก จนกระทั่งในที่สุดเนี่ยรัฐบาลก็มีคำสั่งให้บอมลาสเวกัสทิ้งครับ แต่ก่อนจะถึงวันระเบิดไม่กี่วันทหารรับจ้างกลุ่มหนึ่งก็ถูกจ้างให้เข้าไปในอาณาจักรซอมบี้เพื่อปฏิบัติภารกิจปล้นสุดอันตรายชิงเงิน200ล้านดอลลาร์จากห้องนิรภัยของคาสิโนที่อยู่ใต้ถนนเดอะสตริป โดยมีเวลาแค่32ชั่วโมงครับก่อนที่เมืองจะถูกทำลายด้วยนิวเคลียร์ แต่พอเข้าไปแล้วพวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับ Zeus และเหล่าซอมบี้ที่มันสร้างขึ้น ซึ่งไม่เหมือนอะไรที่พวกเขาเคยเห็นมาก่อนครับ ในเปิดแฟ้ม monster คลิปนี้ เราจะมาเจาะลึกซอมบี้สุดพิเศษตัวนี้ และอาณาจักรที่ไม่เหมือนใครของมัน ในจักรวาลซอมบี้ส่วนตัวส่วนตัวของ Zack Snyder แต่เขาบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของหนัง Army of the Dead ดังนั้น spoiler alert ตัวโตๆเลยครับ และก่อนที่คุณจะใช้เวลาจ้องหน้าจอนานๆ ก็อย่าลืม แว่นซีรีส์ Spy Family ผลงานการจับมือกันระหว่าง Ophtus กับอนิเมะดัง ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น มีทั้งแบบน่ารักแก้มแดงวาคุวาคุ และแบบเข้มสุดเท่อย่าง Spy Game ทั้งสองรุ่นแข็งแรงทนทานตามแบบฉบับแว่น Ophtus น่าจับจองเป็นเจ้าของมากครับ แต่ถ้าเกิดท่านพลาด pre-order ไปก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเขายังมีรุ่นคลาสสิกอย่าง Ophtus Hover ที่สวยงามเข้ากับหน้าคนหน้ากลม และ Ophtus Zero เจ้าตำรับความเท่ทนทานของแว่นสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ และอย่าลืมสั่งซื้อทุกรุ่นท่านสามารถใช้ส่วนลด Fans Faction ลดทันที 100 บาท Intro มา ก่อนจะมาเป็นซอมบี้เนี่ย Zeus เป็นใครมาจากไหนหรือมีชีวิตยังไงเนี่ยไม่มีใครรู้ครับ แต่ถ้าเกิดดูจากทรงผมเสื้อผ้าแล้วก็ป้ายชื่อ dog tag ห้อยคอตอนที่เริ่มเรื่องแล้วเนี่ยหมอนี่ก็น่าจะเป็นทหารมาก่อน และจากหนึ่งในบทสัมภาษณ์ของ Zack Snyder เขาก็แอบแง้มไว้ว่าชื่อตอนที่เป็นมนุษย์ของ Zeus ก็คือริชาร์ดซึ่งอาจจะมาจากชื่อของนักแสดงที่รับบทเป็น Zeus อย่างคุณริชาร์ดเซโทรน ดูเหมือนว่าริชาร์ดเนี่ยจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องบางอย่างกับงานทดลองที่ Area 51 และเราก็ไม่รู้แน่ชัดครับว่าเขากลายเป็นซอมบี้ได้ยังไง แต่ถ้าเกิดมันทดลองกันที่ Area 51 เนี่ยก็ต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกเอเลี่ยนแน่นอน และถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ ฉากที่ Zeus ถูกนำตัวออกมาจากฐานเนี่ยจะมีแสงลึกลับ2ดวงบนท้องฟ้าพุ่งหายไปอย่างรวดเร็ว เป็น Easter egg ครับมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็น UFO แต่ก็ยังไม่มีอะไรยืนยันนะ ยังไงก็ตามครับไม่ว่าเขาจะสมัครใจเข้าร่วมการทดลองกับเชื้อต่างดาวหรือโดนบังคับมาเป็นตัวทดลอง มันก็ได้ทำให้เขากลายเป็นซอมบี้ตัวแรก พอกลายเป็นซอมบี้แล้ว Zeus ก็ถูกขนออกจาก Area 51 แต่สุดท้ายก็หลุดออกจากที่คุมขังใกล้กับลาสเวกัสก่อนจะฆ่าพวกทหารและเปลี่ยนพวกนั้นบางคนให้กลายเป็นซอมบี้แล้วแพร่เชื้อไปทั่วลาสเวกัส การระบาดดำเนินไปอย่างรวดเร็วครับ เปลี่ยนผู้คนในลาสเวกัสให้กลายเป็นอสุรกายกินคนกระหายเลือด ตลอดช่วงเวลานี้กองทัพสหรัฐก็ได้สู้รบกับซอมบี้ในสิ่งที่ต่อมาจะถูกเรียกว่าสงครามซอมบี้หรือ Zombie Wars ซึ่งเขาจะมี sequence ให้ดูในช่วงเครดิตเปิดของหนังครับ อันนี้อย่างฮา กองทัพอากาศและกองทัพบกสหรัฐได้ส่งกำลังพลเข้าไปเพื่อปกป้องประชาชน และชะลอการแพร่ระบาดของเชื้อ จัดไปครับทั้งรถถังและก็ทหารพลร่ม ซึ่งอย่างหลังเนี่ยดูไม่ค่อย work เท่าไหร่นะในเมืองที่เต็มไปด้วยซอมบี้กินคน เหมือนส่ง Grab Food ไปให้พวกซอมบี้มากกว่า ในขณะที่ทีมกู้ภัยรับจ้างที่ชื่อว่า Last Vengeance ซึ่งประกอบด้วยผู้รอดชีวิตจากการระบาด ได้ต่อสู้กับพวกซอมบี้เพื่อพาผู้คนออกจากลาสเวกัส แต่ถึงแม้จะมีการต่อสู้อย่างดุเดือด ในที่สุดฝ่ายมนุษย์ก็พ่ายแพ้ในเวลาไม่นาน และเริ่มทิ้งระเบิดใส่ถนนที่เต็มไปด้วยซอมบี้ พอถึงตอนนั้นเนี่ยเป้าหมายก็ได้เปลี่ยนจากการกอบกู้เมือง มาเป็นการกักกันแทน พอหลังจากประสบกับการสูญเสียครั้งใหญ่ กองทัพก็ยอมล่าถอยไปครับ แล้วก็หันมาสร้างกำแพงกั้นลาสเวกัสจากโลกภายนอก ด้วยตู้คอนเทนเนอร์ ปล่อยให้ซอมบี้อยู่กันเองในเมืองร้าง แต่สิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นคุกของพวกซอมบี้เนี่ยกลับกลายเป็นอาณาจักรใหม่ของพวกมัน ซึ่งประกอบไปด้วยซอมบี้หลากหลายคลาส ตั้งแต่ชั้นต่ำสุดที่เชื่องช้าและโง่เง่า ไปจนถึงซอมบี้ชั้นสูงที่เคลื่อนที่ได้รวดเร็ว และฉลาดจนน่าตกใจ การติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยจะแพร่จากซอมบี้สู่คนผ่านการกัดครับ โดยการกลายร่างเนี่ยจะใช้เวลาหลายชั่วโมงถึง 1 วัน ถ้าเกิดคนที่ถูกกัดเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ เพราะเชื้อที่อยู่ในร่างคนเป็นๆเนี่ยจะออกฤทธิ์เหมือนกับยาพิษที่ออกฤทธิ์ช้าๆครับ แต่ถ้าเกิดคนคนนั้นโดนทึงจนกลายเป็นศพไปซะก่อน ก็อาจจะกลายเป็นซอมบี้ได้ในเวลาไม่กี่นาที หรือบางเคสก็อาจจะไม่กี่วินาทีเท่านั้น และเนื่องจาก Zeus เนี่ยเป็นซอมบี้ตัวต้นแบบ คนที่ถูกมันกัดเข้าโดยตรงก็จะกลายเป็นสุดยอดซอมบี้ที่เรียกว่าอัลฟา แต่พอการติดเชื้อแพร่ออกไปไกลจากแหล่งกำเนิดมากเท่าไหร่ หรือพูดง่ายๆก็คือเมื่อพวกอัลฟาไปกัดคนอื่น ความทรงพลังของเชื้อก็จะเริ่มลดลง ทำให้เกิดซอมบี้ธรรมดาที่เรียกว่า Shambler ซึ่งแปลว่าไอ้พวกที่เดินเป๋ไปมา เนื้อหนังของพวกนี้ก็จะเริ่มเน่าเปื่อยไปตามกาลเวลาครับ พวกมันก็เลยใกล้เคียงกับซอมบี้แบบคลาสสิกสไตล์จอร์จโรเมโร คือเป็นพวกศพเดินได้ครับไร้สติที่ค่อนข้างจะเชื่องช้ากระหายเนื้อคน และก็แพร่เชื้อด้วยการกัด คนที่ถูกซอมบี้พวกนี้กัดเนี่ยก็จะกลายเป็น Shambler ด้วยเช่นกัน ตาของพวกมันเนี่ยจะกลายเป็นสีเหลืองแล้วก็มีเลือดคั่ง และปกติพวกนี้ก็จะโดนดึงดูดด้วยความร้อนในร่างกายครับของสิ่งมีชีวิต จึงมีความก้าวร้าวต่อมนุษย์และสัตว์อื่นๆ จุดแข็งของ Shambler ก็คือเหมือนซอมบี้ทั่วไปแหละ ร่างกายของพวกมันเนี่ยสามารถต้านทานความเสียหายได้ในระดับหนึ่ง เจอกระสุนยิงเข้าตัวไม่สะทกสะท้านครับ ต้องทำลายสมองเท่านั้นถึงจะเอาลง แต่ที่พังหนักกว่าเรื่องของร่างกายก็คือสมองครับ สมองพวกนี้เสื่อมถอยมากจนสติปัญญาลดลง ไม่สนใจเอาตัวรอดเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าไม่มีเหยื่อให้ล่าเนี่ยก็จะยืนทื่ออยู่กับที่ครับ แม้แต่กลางแดดจ้า เพราะว่ามันโง่เกินกว่าจะหลีกเลี่ยงความร้อนระอุของทะเลทรายรอบลาสเวกัส Shambler ที่ยืนเด๋ออยู่กลางแดดนานเกินไปเนี่ยก็จะเริ่มละลายครับ และก็เชื่อมร่างติดกับซอมบี้ตัวอื่น หรือไม่ก็วัตถุที่อยู่รอบตัว สุดท้ายก็ตัวแห้งกลายเป็นมัมมี่ครับ และในที่สุดก็จะเข้าสู่ภาวะคล้ายกับอาการโคม่า ดูเหมือนซากศพที่ผุพังทั่วไป แต่ถ้าเกิดมีฝนตกลงมาจนชุ่มร่างเนี่ย ก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้สัก 2-3 ชั่วโมง ตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นภาพที่สยดสยองมาก จนกระทั่งร่างของพวกมันเนี่ยสูญเสียความชื้นครับ และก็กลับไปอยู่ในสภาพอิมโฮเทปอีกรอบ บางครั้งพวก Shambler เนี่ยยังเข้าสู่ภาวะจำศีล เพราะการขาดอาหารทำให้ร่างกายของพวกมันหยุดทำงานเพื่อประหยัดพลังงาน และจะไม่ตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวอะไรก็ตามที่อยู่ใกล้เคียง แต่ถ้าเกิดพวกมันถูกสัมผัส ถูกส่องไฟเข้าหน้า หรือว่าได้ยินเสียงดังๆมากๆเนี่ย พวกมันก็จะตื่นขึ้นมาพร้อมล่าเหยื่ออีกครั้ง นอกจากมนุษย์แล้วเนี่ย สัตว์ส่วนใหญ่ก็สามารถติดเชื้อซอมบี้ใน Army of the Dead ได้ครับ ผ่านการกัดเหมือนกัน แต่สัตว์ซอมบี้พวกนี้เนี่ยจะต่างจากซอมบี้มนุษย์ ตรงที่พวกมันดูเหมือนจะยังคงสติปัญญาเอาไว้ได้ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าสติปัญญามันดั้งเดิมก็ไม่ค่อยมากครับ เป็นสติปัญญาแบบสัตว์อยู่แล้ว เช่นเจ้าวาเลนไทน์เสือซอมบี้ที่ยังคงมีพฤติกรรมไม่ต่างจากเสือปกติมากนัก รวมถึงเจ้า Wi-Fi ที่เป็นม้าซอมบี้ของ Zeus และก็ Zack Snyder ครับยังเปิดเผยในการสัมภาษณ์ว่าสุนัขจำนวนหนึ่งก็ติดเชื้อซอมบี้ด้วย แต่ยังมีสัตว์ชนิดหนึ่งครับที่ไม่ได้รับผลกระทบจากเชื้อเลย ก็คือพวกนกครับ ต่อให้กินศพซอมบี้ก็ไม่ติดเชื้อเลย ทีนี้ก็มาต่อกันที่พวกอัลฟาครับ ซึ่งเป็นซอมบี้ชั้นสูงที่ถูก turn โดย Zeus การติดเชื้อซอมบี้ไม่ได้ทำให้ร่างกายของพวกมันอ่อนแอผุพัง แต่ยังทำให้พวกมันแข็งแกร่งขึ้น ต่างจากพวก Shambler ที่ร่างกายจะเน่าเปื่อยไปเรื่อยๆ ทว่าถึงร่างกายของอัลฟาจะไม่เน่าสลาย แต่เนื้อหนังก็ยังซีดเซียวดูคล้ายกับซากศพ และเมื่อเทียบกับ Shambler ที่เดินโซเซ พวกอัลฟาเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วพอๆกับนักกีฬาที่ร่างกายฟิตปั๋ง บวกกับความดุร้ายป่าเถื่อน และแรงกายที่สูงกว่าคนธรรมดาเล็กน้อย สามารถหักคอคนได้ด้วยการบิดแค่กรึบเดียว และต่อให้พวกมันตายได้โดยการถูกยิงหัวเหมือนกับซอมบี้ทั่วไป ก็โชคดีละกันนะครับ ถ้าเกิดคุณคิดจะยิงหัวซอมบี้ที่พุ่งประชิดตัวแบบสายฟ้าแลบ และกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้เหมือนกับนักกีฬาปากัว แถมพวกมันยังคงความฉลาดไว้ได้บางส่วน และรู้จักแสดงพฤติกรรมทางสังคม โดยใช้เสียงกรีดร้องเพื่อสื่อสารกัน แสดงความรักใคร่ และก็ยังมีการรวมตัวกันแบบคนที่กำลังชุมนุมกันอยู่ ไม่ใช่ฝูงซอมบี้ไร้สติ และที่เจ๋งที่สุดก็คือพวกมันเนี่ยอาจจะรู้จักเจรจากับมนุษย์ได้ในระดับหนึ่ง แต่อย่าเข้าใจผิดไปครับ ถ้าเกิดพวกมันต้องการให้คุณตายเมื่อไหร่ มันก็สามารถทำให้คุณกลายเป็นซากได้ในทันที และสุดท้ายก็คือตัวซุสเอง ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นซอมบี้คลาสราชา เป็นผู้นำของเหล่าอัลฟาทั้งหมด แข็งแกร่งและก็ว่องไวกว่าซอมบี้ตัวอื่น สามารถเหวี่ยงมนุษย์ให้กระเด็นข้ามห้องได้ด้วยแขนข้างเดียว และฆ่ากลุ่มทหารติดอาวุธได้ทั้งกลุ่มด้วยมือเปล่า และในทางกายภาพครับซุสก็ดูจะเป็นซอมบี้ที่ไม่เหมือนใคร ผมของมันเนี่ยสามารถยาวขึ้นได้เรื่อยๆเหมือนกับผมมนุษย์ จากทรงสั้นเกรนแบบทหารก็กลายเป็นผมยาวประบ่า แต่สิ่งที่ทำให้ซุสเนี่ยเป็นซอมบี้ที่น่าทึ่งจริงๆก็คือความนึกคิดของมันครับ ถึงสติปัญญาจะเสื่อมถอยลงจากตอนเป็นมนุษย์ แต่ก็ยังถือว่าฉลาดเอาเรื่องเลย เข้าใจคอนเซปต์ของเสื้อผ้า เพราะมันเลือกที่จะทำชุดคลุมขึ้นมาใส่โดยใช้ผ้าสีดำ ซึ่งก็น่าจะเป็นการเลียนแบบรูปปั้นซุสที่มันได้เห็นตอนเริ่ม แถมไปไหนมาไหนเนี่ยพี่แกยังถือแท่งเหล็กเส้นเป็นหอกที่น่าจะเลียนแบบสายฟ้าของเทพซุสเหมือนกัน สรุปง่ายๆก็คือมันสมองของซอมบี้ตัวนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในระดับเดียวกับมนุษย์ถ้ำที่มีสติปัญญามากกว่าอสุรกายไร้สมอง ทำให้มันกลายเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวกว่าแชมเบลอร์หรือแม้แต่พวกอัลฟาหลายเท่าด้วยกัน เช่นเดียวกับซอมบี้ทุกตัวครับร่างกายของมันเนี่ยทนกระสุนปืนทั่วไปได้แบบสบายๆยกเว้นที่หัว และด้วยความที่มันรู้ว่ามันสมองคือจุดอ่อนสำคัญของพวกซอมบี้ซุสจึงเลือกที่จะสวมหน้ากากโลหะป้องกันใบหน้าทุกครั้งที่ต้องออกไปต่อสู้กับคนที่มีปืน หน้ากากนี้ก็น่าจะดัดแปลงมาจากหน้ากากกันกระสุนของหน่วยสวาท คราวนี้พี่แกโดนยิงที่หัวก็ชิวๆครับกระสุนแฉลบออกหมด จะมีจุดอ่อนอยู่บ้างก็คือที่ตา แต่ใครก็ตามที่เคยยิงปืนมาบ้างเนี่ยจะรู้ว่าการยิงเข้ารูเล็กๆขนาดไม่กี่นิ้วในระยะ10 เมตรขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และถ้าต้องยิงกันใกล้กว่านั้นเนี่ยคุณคงได้ตายแน่นอนครับ นอกจากนี้บางครั้งซุสเนี่ยยังคล่องแคล่วพอที่จะหลบกระสุนได้ซะด้วย แถมมันยังสามารถขว้างหอกได้อย่างแม่นยำและขี่ม้าซอมบี้เดินทางไปทั่วอาณาจักร การขว้างหอกและก็การขี่ม้าเนี่ยแสดงให้เห็นความช่ำชองในการใช้ร่างกายเหนือกว่าซอมบี้อื่นๆและก็อาจจะเหนือกว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ซะด้วย ทั้งยังเป็นสัญญาณว่าซุสเนี่ยสามารถเรียนรู้ทักษะใหม่ๆได้ ในแง่อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยซุสก็แสดงอารมณ์ได้หลากหลายกว่าอัลฟาครับ ทั้งความเศร้าความตกใจและความโกรธ มันดูเศร้าเมื่อเห็นซอมบี้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาถูกไฟคลอกตาย และเวลาปกติเนี่ยเห็นหน้ากับแววตาพี่แกแล้ว เราก็รู้แล้วครับว่าในหัวพี่แกเนี่ยคิดอะไรอยู่เยอะมาก แถมยังแสดงความรักที่ลึกซึ้งได้ด้วย ใครจะไปคิดล่ะครับว่าซอมบี้เนี่ยจะมีบทโรแมนต์กับเขาได้ด้วย ถ้าไม่นับเรื่อง Warm Bodies นะ Zeus มีคู่ครองของตัวเอง ซึ่งในเครดิตหนังเนี่ยเขาตั้งชื่อว่า Alpha Queen แต่ Zack Snyder และก็แฟนๆเนี่ยเรียกเธอว่าอาธีนาครับ ซึ่งก็น่าจะมีที่มาจากชื่อของนักแสดงที่รับบทนี้ นั่นก็คืออาธีนา เพแรมเพล ตอนที่ยังเป็นคนอยู่เนี่ยอาธีนาเป็นนักแสดงกายกรรมของคณะเซิร์กโดโซเลยจนกระทั่งเธอถูก Zeus กัดและก็กลายเป็นอัลฟาและสุดท้ายก็กลายเป็นราชินีปกครองลาสเวกัสร่วมกับ Zeus แต่สิ่งที่บ้าบอที่สุดของซอมบี้2ตัวนี้ก็คืออาธีนานางมีลูกครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ จริงๆแล้วในหนังซอมบี้เรื่องก่อนหน้าของ Zack Snyder อย่าง Dawn of the Dead เนี่ยก็มีทารกซอมบี้เหมือนกัน แต่อันนั้นเนี่ยแม่ของเด็กเขาตั้งท้องมาตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นมนุษย์ครับ ส่วนในเคสของอาธีนาเนี่ยยังไม่แน่ชัดว่านางท้องมาตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วทารกติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ในท้อง หรือว่า Zeus เนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิดทารกนี้ขึ้นมาจริงๆ ซึ่งถ้าใช่ก็เป็นการฝ่าฝืนกฎทางชีววิทยาในทุกๆด้าน ยิ่งกว่าการกลายเป็นซอมบี้ซะอีก ถ้าเป็นเคสนี้ครับแสดงว่า Zeus เนี่ยไม่เพียงสร้างซอมบี้เพิ่มจากการติดเชื้อได้เท่านั้น แต่ยังสามารถให้กำเนิดลูกกับอัลฟาเพศเมียได้ด้วย ต่อให้ทั้งพ่อและก็แม่เนี่ยจะเป็นศพเดินได้ไปแล้วก็ตาม ทารกซอมบี้ประเภทนี้เนี่ยไม่มีข้อมูลอะไรมากครับ และตัวเดียวที่โผล่มาในเรื่องเนี่ยก็ตายก่อนที่จะทันได้พัฒนาเต็มที่ เมื่อตัวอ่อนถูกนำออกจากครรภ์ก่อนที่จะโตเต็มวัย ผิวของมันจะมีแสงสีฟ้าเรืองแสง ซึ่งเจ้าสีฟ้านี้เนี่ยจะจางหายไปเมื่อสัมผัสกับอากาศ และแอดก็เดาว่าในฐานะที่เป็นลูกหลานโดยตรงของ Zeus เนี่ย ทารกพวกนี้ก็มีศักยภาพที่จะเติบโตขึ้นมาแข็งแกร่งเท่าพ่อ หรืออาจจะแข็งแกร่งกว่าด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็คงไม่มีวันรู้ครับ ในขณะที่พวกแชมเบลอร์เนี่ยไม่มีความฉลาดพอที่จะเข้าร่วมในสังคมที่มีโครงสร้าง แต่พวกอัลฟาทำได้ครับ พวกมันก่อตั้งอาณาจักรของตัวเองขึ้นในย่านใจกลางเมืองเวกัส โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่โรงแรมดิโอลิมปัส ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการของพวกมัน และพร้อมกันนั้น Zeus ก็ได้ตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมา โดยที่เหล่าอัลฟาเนี่ยจะเป็นผู้ติดตาม Zeus ด้วยความเคารพบูชา ทำทุกอย่างที่เขาสั่ง พวกซอมบี้จะใช้ชีวิตของตัวเองอยู่ภายในรั้วคอนเทนเนอร์ของเวกัส และนานๆครั้งก็จะต้องเผชิญกับมนุษย์กลุ่มเล็กๆ ที่มักจะแอบเข้ามาในเวกัสเพื่อหาเงินตามตู้สล็อต แต่ Zeus ก็พร้อมที่จะยอมให้มนุษย์พวกนี้เนี่ยไปไหนมาไหนได้ในเวกัสอย่างปลอดภัยจากพวกอัลฟาตราบใดที่พวกนั้นยอมถวายเครื่องสังเวยให้ และไม่ลุกล้ำเข้ามาในโอลิมปัส ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพวกอัลฟาหลังจากเวลาผ่านไปสักพัก สภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาก็ตัดสินใจที่จะทำลายล้างลาสเวกัสด้วยระเบิดนิวเคลียร์ กองทัพพากันถอนกำลังออกจากพื้นที่กักกันรอบเมือง ในขณะที่ทีมปล้น Las Vengeance ก็แอบเข้าไปในเมืองเพื่อดำเนินแผนปล้นของตัวเอง Zeus เฝ้ามองดูจากบนหัวเทพีเสรีภาพจำลอง ขณะที่กลุ่มมนุษย์ถวายเครื่องบูชาให้แก่เขา โดยมอบมนุษย์ที่มีชีวิตคนหนึ่งให้กับอาธีนาซึ่งจะเป็นคนพาเครื่องสังเวยกลับไปที่โรงแรมโอลิมปัส ให้ซุสได้กลับไปเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นอัลฟาตัวใหม่ ทว่าต่อมาพวกมนุษย์ก็ทำผิดพลาดร้ายแรงครับ โดยการเรียกอาธีนาออกมาเป็นครั้งที่สอง แต่พอเธอเข้ามาใกล้เนี่ยก็ถูกจับตัดหัว เพื่อเอาไปใช้ในการวิจัยอาวุธชีวภาพ ซึ่งก็น่าจะเป็นเป้าหมายที่แท้จริงของแผนการปล้นในครั้งนี้ ไม่ใช่ตัวเงิน 200 ล้านดอลลาร์ ตามคำบอกเล่าของตัวละครมาตินเนี่ย หัวของอาธีนานั้นมีมูลค่าสูงถึง 2,000 ล้านดอลลาร์ด้วยกัน ซึ่งก็น่าจะเป็นราคาของหัวที่สมบูรณ์ของอัลฟาตัวอื่นด้วย และเมื่อซุสได้ยินเสียงร้องครั้งสุดท้ายของอาธีนา มันก็รีบเดินทางมาและพบร่างของเธอถูกทิ้งไว้ จึงเอากลับไปที่โอลิมปัส ผ่าท้องของราชินีออก และก็เฝ้าดูตัวอ่อนซอมบี้ที่มันสร้างขึ้นมา สิ้นใจไปกับมือ ด้วยความโกรธแค้นซุสก็เลยรวบรวมกำลังพลทั้งหมด ส่งฝูงซอมบี้เข้าโจมตีคาสิโนที่พวกมนุษย์อยู่ณขณะนั้น หลังจากปล่อยให้พวกอัลฟาบู๊กับศัตรูไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยซุสก็มาถึงครับ และเข้าปะทะกับสมาชิกของทีม Last Vengeance ฆ่าพวกนั้นไปบางคน และก็ไล่ล่าพวกที่เหลือไปยังดาดฟ้าที่มีเฮลิคอปเตอร์อยู่ แต่ลิลลี่ซึ่งเป็นไกด์ของทีมเนี่ยก็ได้โชว์หัวของอาธีนาให้ซุสดู พร้อมกับเอาปืนจ่อไว้เพื่อถ่วงเวลาให้คนอื่นขึ้นเครื่องบินหนีไป แต่ในจังหวะที่นางเสียสมาธิเนี่ยซุสก็ขว้างหอกปักไหล่ของลิลลี่ตรึงเธอไว้กับกำแพง แต่ก็ไม่ทันครับ อีกฝ่ายก็ยังสามารถปล่อยหัวของอาธีนาให้ตกลงไปจากขอบดาดฟ้ากระทบกับพื้นแหลกเป็นชิ้น ทำให้ซุสแสดงความโศกเศร้าจนเกือบเป็นบ้า กับการตายแบบไม่มีฟื้นของราชินี อันนี้ตามที่ Zack Snyder เขาบอกไว้นะครับ ชิ้นส่วนของซอมบี้ในเรื่องนี้เนี่ย โดยเฉพาะส่วนหัวสามารถนำเอาไปปลูกถ่ายกับร่างกายของซอมบี้ตัวอื่นได้ครับ และจะยังคงทำงานได้ตามปกติ นั่นหมายความว่าซุสสามารถจะช่วยอาธีนาได้ครับ โดยการนำหัวที่ยังมีชีวิตเนี่ยไปต่อเข้ากับร่างกายของซอมบี้ตัวอื่น แต่มันสายไปซะแล้ว หลังจากนั้นซุสก็น่าจะฆ่าลิลลี่นะ แต่ว่าภาพมันตัดไปก่อนที่จะได้เห็น และมันก็ออกตามล่าผู้รอดชีวิตที่เหลือ เข้าเผชิญหน้ากับสกอตวาร์ด ซึ่งได้ยิงระเบิดใส่ราชาซอมบี้ แล้วหนีขึ้นไปบนดาดฟ้า แต่ซุสก็ไม่ตายเพราะแรงระเบิดครับ ยังคงวิ่งไล่ตามไปได้ทัน กระโดดขึ้นไปบนหอ แล้วก็เริ่มการต่อสู้ที่ดุเดือดเป็นครั้งสุดท้ายกับสกอต จนกระทั่งซุสกัดสกอตได้สำเร็จ แต่สกอตก็ยิงกระสุนสวนผ่ากะโหลกของซุสหัวเละตายคาที่ สิ้นสุดการปกครองของราชาซอมบี้ พร้อมกับที่อาณาจักรของมันถูกทำลายจนราบคาบด้วยระเบิดนิวเคลียร์ นี่ก็คือเรื่องราวของ Zeus ครับราชาแห่งซอมบี้จากหนังเรื่อง Army of the Dead ของ Zack Snyder ซึ่งกลายเป็นหัวใจสำคัญของสิ่งที่แฟนๆเขาเรียกกันว่า Armyverse ครับ นอกจากหนังภาคหลักแล้วเนี่ย จักรวาลนี้ยังประกอบไปด้วย Army of the Dead Viva Las Vengeance ซึ่งเป็นเครื่องเล่น VR ที่ tie-in กับตัวหนัง โดยผู้เล่นเนี่ยจะได้เข้าร่วมกับทีม Las Vengeance ต้องปกป้องรถบรรทุกขณะที่ขับผ่านลาสเวกัสที่เต็มไปด้วยซอมบี้ นอกจากนี้ก็ยังมีซีรีส์แอนิเมชันภาค prequel ที่ชื่อว่า Army of the Dead Lost Vegas ซึ่งมีการประกาศสร้างพร้อมกับการเปิดตัวหนัง Army of the Dead ในเดือนมีนาคมปี 2023 แต่ต่อมาสไนเดอร์เขาก็ออกมาบอกว่าโปรเจกต์ของซีรีส์นี้เนี่ยหยุดชะงักไปนิดหนึ่งครับ ด้วยเหตุผลทางเทคนิค จนกระทั่งในเดือนพฤศจิกายนของปีเดียวกัน เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Total Film ว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเกือบจะสมบูรณ์แล้ว และผลงานต่อไปในจักรวาลนี้ที่เขาวางแผนจะสร้างก็คือ ภาคต่อของ Army of the Dead ที่ชื่อว่า Planet of the Dead ซึ่งได้รับการยืนยันว่าจะเริ่มการผลิตหลังจากที่ Rebel Moon ของ Zack Snyder ถ่ายทำเสร็จสิ้น เนื้อเรื่องของ Planet เนี่ยก็จะสานต่อเหตุการณ์ที่ทิ้งท้ายไว้ในตอนจบของ Army of the Dead ครับ โดยที่ตัวละครแวนเดโรที่กลายเป็นซอมบี้อัลฟาตัวใหม่เนี่ยจะทำให้เกิดการระบาดครั้งใหม่ขึ้นที่เม็กซิโก นอกจากนี้ตัวละครช่างงัดตู้เซฟอย่างลุดวิกเดียเทอร์ก็จะกลับมามีบทบาทในหนังเรื่องนี้ด้วยครับ ถึงพี่แกดูเหมือนจะโดนซุสฆ่าไปแล้วในภาคแรกก็เถอะ เพราะเห็นเขาบอกว่างานนี้เนี่ยจะมีการเดินทางข้ามเวลาแบบ Time Loop เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ หลังจากที่เขาเกริ่นไว้ในช่วงท้ายของ Army of the Dead สไนเดอร์ยังบอกอีกว่าในเรื่องราวภาคต่อๆไปเนี่ยเราอาจจะได้เรียนรู้ข้อมูลเชิงลึกมากมายเกี่ยวกับจักรวาลนี้ เช่นทำไม Area 51 เนี่ยถึงได้ส่งซุสไปที่อิหร่าน ซอมบี้สามารถสืบพันธุ์กันได้ยังไง และทำไมซอมบี้อัลฟาบางตัวถึงได้มีดวงตาสีฟ้าเรืองแสง และก็ดูเหมือนเป็นหุ่นยนต์ ซึ่งแฟนๆ บางคนเนี่ยก็เรียกพวกมันว่า Sentinel ครับ ตัวหนึ่งนี่ดูเหมือนจะเป็นซอมบี้ที่มีกะโหลกโลหะอยู่ใต้ผิวหนัง ซอมบี้ android พวกนี้เนี่ยพบได้เฉพาะในหมู่พวกอัลฟาเท่านั้น แล้วก็มีพฤติกรรมทั่วไปคล้ายกับอัลฟา แต่จริงๆแล้วพวกมันคืออะไรเนี่ยก็ยังคงเป็นปริศนาที่ดำมืด มีแต่ทฤษฎีมากมายในหมู่แฟนๆครับ ที่เรียบง่ายและก็ตรงไปตรงมาที่สุดก็คือ พวกมันอาจจะเป็นหุ่นยนต์ที่รัฐบาลส่งมาเพื่อสังเกตการสิ่งที่เกิดขึ้นภายในกำแพงของลาสเวกัส แต่ก็มีทฤษฎีที่ซับซ้อนกว่านั้นครับ เสนอว่าการติดเชื้อซอมบี้ในเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากไวรัส แต่เป็น
Nanomachine, son.
โทษทีครับพอดีอดไม่ได้ ซึ่งจะเปลี่ยน host บางคนให้กลายเป็นหุ่นยนต์ชีวภาพ เบาะแสอย่างหนึ่งของทฤษฎีนี้เนี่ยก็คือการที่การติดเชื้อทำให้ร่างกายของมนุษย์มีอุณหภูมิลดลง แทนที่จะมีอุณหภูมิสูงขึ้น เหมือนกับการติดเชื้อไวรัส เจ้า nanomachine นี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนซอมบี้บางตัว ให้กลายเป็นซอมบี้พิเศษที่มีเลือดสีฟ้าเรืองแสง และถ้าสังเกตให้ดีครับทั้ง Zeus และทารกซอมบี้เนี่ยก็มีเลือดสีฟ้าเหมือนกัน ดังนั้นก็อาจจะมีความเชื่อมโยงบางอย่างครับ แต่ถ้าเกิดทฤษฎีนี้เป็นจริงเนี่ยมันก็มีช่องโหว่อยู่แหละ เช่นทำไมเจ้า nanomachine เนี่ยถึงเปลี่ยนเฉพาะซอมบี้บางตัวให้กลายเป็นกึ่งหุ่นยนต์ นี่ก็เป็นปริศนาอีกข้อที่ดำมืดพอๆกันครับ และสุดท้ายก็ยังมีความเชื่อมโยงที่มันบ้ากว่านี้อีกครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ Snyder เนี่ยเขาพูดขึ้นมาว่าจักรวาลของ Army of the Dead เนี่ยมีความเชื่อมโยงกับแฟรนไชส์หนังเรื่อง Rebel Moon ของเขาด้วยครับ ก็ดูไม่น่าจะเกี่ยวกันเท่าไหร่นะ แต่มันอาจจะเกี่ยวกันก็ได้ เพราะในการไลฟ์สดครั้งหนึ่งเนี่ยแซคเขาอธิบายว่าในแอนิเมชัน Army of the Dead Lost Vegas จะมีการเปิดเผยว่าไวรัสซอมบี้เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประตูมิติ ที่นำไปสู่ดาวเคราะห์ที่ชื่อว่าซานาดู ซึ่งอยู่ในจักรวาลของ Rebel Moon ก่อนที่จะมีการระบาดผ่านประตูมิติมายังโลกมนุษย์ แล้วก็ทำให้เวกัสล่มสลาย แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เรื่องน่าเศร้าที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ เราคงจะไม่มีโอกาสได้เห็นแอนิเมชันพวกนี้ รวมถึงโปรเจกต์ต่างๆ ในจักรวาลนี้เท่าไหร่ นั่นรวมถึง Planet of the Dead ด้วยครับ รวมถึงภาคต่ออื่นๆ เพราะว่ามีรายงานจากหลายสำนักข่าวในเดือนสิงหาคมปี 2024 ว่าโปรเจกต์ทั้งหมดของจักรวาลนี้ถูกยกเลิกไปแล้วแบบเงียบๆครับสำหรับแอดแล้วเนี่ยนี่คือความสูญเสียครั้งใหญ่ชัดๆครับ เพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบ Army of the Dead มาก แนวคิดเรื่องซอมบี้ของมันเนี่ยค่อนข้างเจ๋งครับ อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่original ซะทีเดียว แต่ทำออกมาแล้วเท่มาก โดยเฉพาะตัว Zeus เอง มันน่าเสียดายมากครับที่เราจะไม่มีโอกาสได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับมัน และก็ซอมบี้ในจักรวาลนี้มากขึ้น แต่ผมก็หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ดีเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอนต่อๆไปของ Fans Faction Studio และถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากสนับสนุนทีมงานและแอดนิกก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อเลี้ยงกาแฟพวกเราได้ ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้แอดนิกต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ